คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นในหลักสิบบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของสถิตินะครับ โดยสูตรนี้นะครับ ผมผมเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่นะครับ แต่ว่ามันเข้าต่อเนื่องนะ เข้าตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมครับ หนึ่งสิงหาคม โอเค เข้าตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมหกสามนะครับ ก็ทั้งหมด สิบสามงวดการคำนวณนะครับ โดยที่ไม่หลุดเลยนะ อ่ะ เรามาดูในการคำนวณนะครับ หนึ่งสิงหาคมครับ หนึ่งสิงหาคมครับ ที่ออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งสองตัวละออกเก้าสองนะครับ เราจะในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบนะครับ เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบ ได้หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ สิบหกสิงหาคมครับ ออกเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวละออกแปดแปดนะครับ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองตัวละออกแปดแปดนะครับ เราเอาดูนะครับ เด่นในหลักสิบนะนี่ครับ เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ แถมมาในหลักหน่วยด้วยนะครับ ต่อมาครับ สิบหกสิงหาคมครับ เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ได้ห้าเก้าหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งกันยายนครับออกเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสองดอลลาร์ออกเก้าแปดนะครับเก้าบวกเก้าบวกเก้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกสี่ครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สอง สองบวกสองที่เป็นสี่ สี่บวกสามที่เป็นเจ็ดนะครับได้แปดสองสี่เจ็ดนะครับ สิบหกกันยายนครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวห้าเจ็ดครับเรามาดูกัน เลขแปดเข้าตำแหน่งของหลักสิบล่างอันนี้เลขเก้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับสิบหกกันยายนนะครับ สอง สองบวกสองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสอง ห้าบวกสี่ครับเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสองของที่เก้าสิบสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามของที่เป็นสี่ได้ห้าเก้าหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งตุลาคมครับออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสาม สองตัวห้าเก้าครับ เลขเก้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างอ่าหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมนะครับแปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยเก้าครับสิบเอ็ดบวกด้วยเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบครับ ยี่สิบบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่สิบใส่ศูนย์ครับได้หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับ สิบหกตุลาคมครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ สองตุลาออกสามแปดนะครับ เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งแถมมาในหลักหน่วยด้วยกลายว่ามาสองตัว นะครับสามตัวเลยเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งหลักร้อยด้วยนะ เข้ามาสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลย สิบหกตุลาคมครับ สิบหกตุลาคม แปดบวกแปดบวกสองเป็นสิบ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบหกสี่หก หกบวกสี่ หกบวกสี่เป็นสิบสี่ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สอง บวกสามคงที่เป็นห้าครับได้หกศูนย์สองห้า หนึ่งพฤศจิกายนนะครับออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์ เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกด้วยหนึ่งของที่เป็นหก ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกแล้วก็ใส่หกนะครับ หกบวกด้วยสี่คงที่ครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็ใส่เฉพาะค่าท้ายคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ครับศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสามคงที่ครับเป็น สอง สาม สี่เป็นห้าได้หกศูนย์สองห้านะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับออกเก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตารางออกสี่หก เลขหกมาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ แถมมาในหลักร้อยด้วยนะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับเก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตารางสี่หกนะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบสามใช่ไหมใช่สาม สามบวกอีกสี่ครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ครับเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกด้วยสามคงที่ครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใส่สองได้เก้า สาม เจ็ด เก้า สองนะครับหนึ่งธันวาคมครับ ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ สองตัวละออกแปดสี่ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบเลยแต่หลักๆก็คือเข้าในหลักสิบนะครับเลขเก้า หนึ่งธันวาคมครับ หนึ่งธันวาคมหนึ่ง หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักสิบนะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบเอ็ดเซนหนึ่งบวกสี่คงที่เป็น ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็น เจ็ด เจ็ดบวกอีกสามคงที่ครับเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบก็ใส่ศูนย์นะครับค่าได้ ได้หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ต่อมาครับ สิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ สองบวกศูนย์ได้ศูนย์ได้สองบวกด้วยศูนย์ก็ได้สอง ได้ตัวรวมศูนย์เลขสองครับสองบวกหนึ่งของที่เป็นสามใส่สาม สามบวกสี่ของที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกสองของที่ครับเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้า เก้าบวกสามของที่ครับเป็นสิบสองได้ สามเจ็ดเก้าสองนะครับ สามเจ็ดเก้าสองเรามาดูสามสิบธันวาคมครับสักครู่ครับ อ่ะโอเค นี่สาม สามเจ็ดเก้าสองใช่ไหมอ่ะ สามเจ็ดเก้าสองเรามาดูนะครับ สามสิบธันวาคมครับออกแปดศูนย์สาม หกสองแปด สองหนึ่งเก้านะครับ เลขสองมาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาสามสิบธันวาคมนะครับ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งของที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ของที่เป็นห้า ห้าบวกสองของที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามของที่เป็นสิบได้หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับ สิบเจ็ดมกราคมครับออกสามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างหนึ่งห้า นะครับ อันนี้เลขที่คำนวณไว้แป๊บนะหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมเราดูหลักสิบ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เลขห้ามาตำแหน่งอ่านี่ครับโทษที หนึ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับตรวจสอบแล้ว โอเคครับ อ่าอันนี้มันคำนวณได้หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ในงวดถัดมามันออก เอ่อสาม สามแปดสี่สามเก้าห้าสองตัวล่างออกหนึ่งห้าใช่ปะ อันนี้มันมาหลักสิบแทนอะ แบบนะครับมาหลักสิบแทนนะครับ มาเหมือนกันแต่มาในส่วนของหลักสิบนะครับตัวนี้เลขห้ามาตำแหน่งของหลักสิบ นะครับแต่มันไม่ได้มาในหลักหน่วยนะครับต่อมาเรามาดูครับสิบเจ็ดมกราคมนะครับออกสามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้า นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ สาม บวกแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเก้า สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบครับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งของที่เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ของที่เป็นห้า ห้าบวกสองของที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามของที่ครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับได้หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ตามมาดูนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ดสองตัวออกเก้าเจ็ดนะครับ ก็เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดด้วยแถมมาเลขเจ็ด กามาสองตัวบนของรางวัลที่หนึ่ง นะครับต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ดสองตัวละออกเก้าเจ็ดนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกหนึ่งของที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่ของที่ครับเป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกสองของที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามของที่ได้สิบครับได้หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ตามมาดูครับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออก สี่สองสี่ หกศูนย์สาม สองสามเก้านะครับ หลักสิบหลักสิบ ครับหลักสิบคือเลขศูนย์ นะครับ อันนี้มาในส่วนแป๊บนะครับสักครู่ อันนี้มันมาในส่วนของหลักหน่วยนะครับขออภัยเขียนผิด อืม โอเค อันนี้มาในส่วนของหลักหน่วยแทนนะ ว่าแต่มามันออกเนี่ยสามสามเก้าห้า แต่เลขห้ามันมาในส่วนของหลักหน่วยแทนมีอยู่งวดเดียวนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ มันออกรางวัลที่หนึ่งหกศูนย์สามใช่ปะหกศูนย์สามเราดูในงวดนี้ หนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ใช่ปะเลขศูนย์มาอันนี้มาตรงนะครับ เลขศูนย์มาในตำแหน่งของหลักสิบ ต่อมาสิบหกกุมภาพันธ์ครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกศูนย์ได้หกครับได้ผลรวมเป็นหก หกบวกหนึ่งที่เป็นหกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกสี่คงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ครับเป็นสาม เลขสามนะ อ่ะ สามบวกสามคงที่เป็นหกครับ ได้ อ่ะเจ็ดหนึ่งสามหกนะครับ ก็เราเข้ามาดูนะครับเราก็เลือกนำไปใช้ดูนะครับ อันนี้ด่วนอ่าเป็นสูตรของเด่นในสิบบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเข้าตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมหกสาม รวมแล้วก็สิบสามงวดนะครับลองเลือกนำไปใช้ดูแล้วกันนะครับ เด่นในส่วนของหลักสิบบนสูตรที่หนึ่งครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ค่อยดูทีละสูตรการคำนวณนะครับ ดูเสร็จแล้วก็กดปุ่มติดตามนะครับกดปุ่ม แชร์ได้นะครับแชร์ลง Facebook ได้แชร์ลงไลน์ได้นะครับเอาไปดูย้อนหลังได้นะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ